สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม เข้าสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ ไปให้อาหารไก่ ขณะนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้า อากาศอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ลมแรงอีกแล้ววันนี้พายุเข้า เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก ลมแรงมากเลยเพื่อนๆ ยายก็เข้าสวนเหมือนเดิมจะไปให้อาหารไก่ เนาะ ดอกไม้ ดูสวนยายแถวๆนี้ <laughs> เอาเรดิสมาโรยๆไว้ขึ้นเต็มเลย ไม่รู้อันไหนยาอันไหน <laughs> เนี่ยต้องถอนออก ซื้อปุ๋ยมาว่าจะเอามาโรย ยายบอกแล้วว่าเอาปุ๋ยไอ้นั่นมาโรยหญ้ามันไม่ค่อยขึ้น อันนี้ยายโรย ยายโรยนิดเดียวมันก็เลยขึ้นเนาะ ซื้อปุ๋ยมายังไม่ได้เอามาโรยเลย ข้อมือเคล็ดเลยยังไม่อยากยกของหนัก นี่ไงปุ๋ยยายสามถุง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกไม้ <laughs> ไม่รู้ว่าดอกไม้หรือว่าหญ้า พอยายเอาดอกไอ้นั่นมาโรย อันนี้น่าจะดอกไม้นี่ ดอกผีเสื้อ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ ดูออกอยู่นี่ นี่ดอกผีเสื้อ อันนี้ไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่หน้ามันแต่ยายก็โรยโรยทิ้งไว้เนาะ ว่าจะเอาปุ๋ยมาโรยเนี่ย ว่าจะเอาอันนี้โรยทับไม่ให้หญ้ามันขึ้นก็ยัง จะได้ทำไหมโอ้ดู อันนี้กุหลาบธรรมดานะคะ ไม่ใช่กุหลาบป่านะคะเพื่อนๆดู ลูกใหญ่มากเลย โอ้ นี่มีสองลูก นี่ อันนี้ก็ทำเซรั่มได้ทำชาได้นะ ดูดิ ลูกใหญ่เบ้อเลย โอ้ย มือเย็นแล้วไป ใส่เสื้อมาตั้งหลายตัว ไปให้ยายแค่มาให้อาหารไก่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา มันฝรั่งกับบีทรูทไปทำอาหาร ตอนเย็นนี้ยายจะออกไปกินข้าวข้างนอกกับเพื่อน ที่เล่นกีฬาด้วยกัน แต่ว่าแฟนยายไม่ได้ไป ได้ทำอาหารให้แฟนยาย ใหญ่มากวัวนี่ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ สองวัน ไม่ได้เอาอะไรมาเก็บ โอ้ ขาดไข่ไปฟองหนึ่ง เดี๋ยวพวกเดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บหรอกวันนี้ แค่เอาอาหารให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน หนาว นะคะ มันฝรั่งเอาไปต้ม แล้วก็อันนี้ก็ต้ม ต้มแค่พอเต็มหม้อเนาะ ที่เหลือเราก็เอาไปแช่แข็งไว้ นะ บีทรูทนะคะ มาทำการล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มนะคะ อันนี้ยายจะต้มในหม้อแรงดันเพื่อที่จะให้มัน สุกไวแล้วก็ให้มันเย็นจะได้มาทำสลัดเนาะ บีทรูท นะคะต้มสุกแล้วยายไปไว้ หน้าบ้านมันเย็นแล้วเนาะทีนี้ก็มาทำสลัดกันสลัดนี่ง่ายๆเนาะคือทำแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากหอมใหญ่ถ้ามีแตงดองก็ใส่แตงดองด้วยมีอยู่แต่ยายไม่เอาไม่ใส่เอาแบบง่ายๆก็ใส่ หอมใหญ่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มสายชูเกลือพริกไทยแค่นั้นแหละแล้วก็ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาว นี่ แค่นั้นแหละ เกลือ พริกไทย ใส่น้ำมันหน่อยนะคะน้ำมันมะกอกใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ ใส่แอปเปิลไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็หั่นบีทรูทใส่ ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว มีผักชีลาวก็เอาผักชีลาวมาใส่ไม่มีไม่ต้องใส่ เอาแบบง่ายๆสไตล์เราเอง กินเพื่อสุขภาพ นะคะกับข้าวแฟนยายวันนี้ปลาชุบแป้งทอดมันฝรั่งเอ้ย บีทรูทสลัดมันฝรั่ง แล้วก็จะมีน้ำองุ่นนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วกับข้าวแฟนยายเนาะทอดสามชิ้นแต่ดูมันเยอะไปก็เลยให้ไปสองชิ้น <laughs> ยายยายก็ต้องไปทำของเราอีกต่างหากไม่กินเหมือนไม่กินเหมือนกันนะเพื่อนๆเห็นไหมถึงไม่ได้กินข้าวพร้อมกัน เนาะอย่างนี้ยายก็ไม่ค่อยกินยายกินก็กินปลาแบบธรรมดาของเราเนาะอันนี้เป็นชุบแป้งทอดเนาะ ก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันแหละแบบเนี้ย ไม่เคยซื้อเนี่ยเพิ่งซื้อครั้งแรกเองเนาะสำเร็จรูปเขาทำมาเรียบร้อยแล้วแค่เรามาลงทอดเนาะ นี่ เอ่ออันนี้ แล้วก็ น้ำองุ่น บีทรูทสลัดนี่อาหารเพื่อสุขภาพนะคะอันนี้แฟนยายแกเป็นคนซื้อแกบอกลองซื้อมากินดูไปแต่ไปเสิร์ฟให้แฟนยายก่อนเรายังไม่รู้เลยยายคิดตอนแรกว่าจะกินขนมจีนกับสตอแต่ว่าพอดีสตอมันเหลืออยู่หน่อยขนมจีนก็เหลืออยู่ คืนเย็นนี้จะไปกินข้าวข้างนอกกลัวเหม็นคิดว่าเดี๋ยวจะต้มก๋วยจั๊บกินเนาะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเอาไปให้แฟนยายก่อนเนาะ นี่นะคะของยายเดี๋ยวจะกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลพร้อมปรุงของเขยลาวนะคะเพื่อนเดี๋ยวไปเมืองไทยไปหาซื้อซื้อมาสามอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยมากผัดหมี่ก็อร่อยมากเดี๋ยวมาชิมก๋วยจั๊บกันนะคะ แต่ว่ายายจะเอาไอ้นี่ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะปกติเครื่องน้ำปรุงน้ำซุปเขามาเรียบอร่อยเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้มันเป็น <coughs> น้ำซุปที่ยายต้มซุปวันก่อนนะเนาะ เนี่ยมันเหลือแค่นี้ใส่ยายใส่ตับลงไปด้วย เนาะเดี๋ยวมามาปรุงกัน จริงๆก็จะกินยำแหนมเนี่ยดูดิแหนมก็ได้แล้วของกินเพียบเลยอ่ะเพื่อนๆไอ้กระตุ้มกระตุ้มกินหมดแล้วเนี่ยไอ้ที่ยายทำเล็กๆนะนี่ อันนี้ก็ข้าวข้าวทอดเนาะทำเยอะก็แช่ไว้ แช่ไว้ในช่องฟิตเนี่ยยายจะเอามาจะมายำแหนมกิน เดี๋ยว <laughs> ได้รอกิน วันหลังเนี่ยนี่จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะแหนมทำเสร็จแล้วเอาไว้ผัดข้าวกินทอดไข่เจียวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้จะยำ เนาะตอนนี้จะมากินในนี้ก่อนก๋วยจั๊บ เนาะมาเดี๋ยวจะขอทำก่อน จริงๆเขาก็ต้มน้ำซุปในซองนะแต่พอดีเรามีอันนี้เราก็ใส่อันนี้ลงไปเนาะ อยากจะใส่น้ำ <coughs> เยอะกว่าปกติหน่อยนะเพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรมันเข้มข้นแล้วเราต้องใส่ผงก๋วยจั๊บไปอีกเนาะผงเนี่ยจริงๆผงเนี่ยเขาไว้ตำต้มน้ำซุปเนาะเนี่ย คอยดูนะ อันนี้อย่างสุดท้ายนะ มันจะอร่อยไหมถ้าอร่อยโหยเดี๋ยวกลับเมืองไทย หาซื้อ ใส่เส้นลงไปนะคะ ต้องล้างก่อนไหมอ่ะเพื่อนๆใส่ไปแล้วใส่ไปเลย ไม่รู้อ่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษยายอ่านไม่ออก ดูรูปรูปเอา <laughs> ดูรูปรูปเอา เส้นเริ่มนิ่มแล้วใส่ผักลงไป ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะ นี่ แล้วก็ได้กินแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆได้ชามเบลเลอร์เลย อันนี้บอกรสชาติไม่ถูกแน่ๆเลยเพื่อนๆเพราะว่ายายใส่น้ำซุปของเราไปด้วยเนาะน้ำซุปเรามันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ พริก พอยายชิมน้ำซุปมันก็อร่อยอยู่แล้วนะอืมก็เลย ก็คิดว่าน่าจะอร่อยอยู่คือแบบว่าถ้าแบบเราต้มแบบไม่ใส่น้ำซุปของเราเนาะบีบมะนาว มะนาวเหลือจากที่ให้แฟนยายเมื่อกี้เนาะ นี่นะคะก็ได้ก๋วยจั๊บอุบล เส้นหนืดหนืดเหนียวเหนียว มาเดี๋ยวยายจะพาไปชิมนะคะพาชิมนิดหนึ่ง โอ้ยเมื่อกี้เปิดตู้เย็นไปเจอมะม่วงซื้อมะม่วงมาวันนั้นเห็นไหมลืมกิน โอ้ยดูดิก๋วยเตี๋ยวก็ชามใหญ่ใหญ่ จะกินมะม่วงได้อีกไหมอ่ะ ต้องรีบกินเดี๋ยวมันจะนิ่มก่อน น่ากินไหมเพื่อนๆ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าไม่ได้ป่วยนะคะวันนี้ <laughs> หน้าสดๆของยาย หน้าสดๆโชคดีมากๆนะคะวันนี้ได้เห็นหน้าสด ไม่ได้ทาลิปไม่ได้ทา อะไรเลยนะอืมพอดียายเดี๋ยวยายก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวจะไป กินข้าวนอกบ้าน <laughs> ก็เลยไม่แต่งหน้าวันนี้ มันก็อร่อยอยู่นะเพื่อน ยายบอกไม่ถูกนะ คือน้ำซุปเรา เดี๋ยววันหลังมีอยู่อีกห่อหนึ่งเดี๋ยววันหลังจะต้มลองดูว่า ลองดูแบบของเขาล้วนๆเลยไม่ต้องปรุงไม่ต้องผสมของเราเนาะ แต่ว่า ยายก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกนะก๋วยจั๊บส่วนมากก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่แหละที่หนึ่งเลย สามอย่างที่ซื้อมานี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยสุดๆเลยก๋วยเตี๋ยวผัดหมี่ก็อร่อยแต่อันนี้ต้องลองกินแบบ แต่อันนี้มันก็อร่อยอยู่นะแต่ว่า ต้องลองแบบของเขาล้วนๆนะไม่ผสมของเรา ยายไม่รู้ว่า เส้นเขาต้องล้างน้ำก่อนหรือเปล่าใครรู้บอกยายหน่อย แต่ยายคิดว่าถ้าไม่ล้างน้ำเนี่ย มันเป็นแป้งเนาะมันก็จะ ทำให้น้ำซุปเหนียวๆก๋วยจั๊บมันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เฮ้ยทำไมดูเหมือนคนไม่สบายอ่ะ <laughs> ร้อน มันก็อร่อยอยู่ อร่อยบอกไม่ถูก อร่อยของก๋วยจั๊บนั่นแหละมันอยู่ที่คนชอบเองนั่นแหละเนาะเพื่อนๆ อืม ชามนี้กินไม่หมดหรอกเยอะเกิน ก๋วยจั๊บนี่เยอะจริงๆ สามห่อนั้นก๋วยจั๊บได้เยอะกว่าเพื่อนนะเพื่อนดูดิ เต็มชามเลยมันอืด กินสองคนได้เลยเนี่ย ใส่น้ำซุปเยอะๆกินสองคนได้เลย ใส่น้ำซุปเยอะๆใส่ผักเยอะๆกินได้สองคนอิ่ม ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละคลิปยาวแล้ว กินไม่หมดแต่ว่า เดี๋ยว <laughs> เอาไปกินตอนกลางคืนหลังจากที่ไปกินข้าวร้านอาหารกลับมาต้องมาอุ่นก๋วยจั๊บตัวนี้แหละกิน น้ำมันเริ่มไม่เหนียวแล้วเนาะ เพราะมัน มันจะเริ่มจะคืนตัวแล้ว อากาศหนาวๆนะเพื่อนๆลองหากินอะไรที่ ร้อนๆ ไป แค่นี้ละ หมดไปครึ่งหนึ่ง <coughs> คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ